กฎหมายใหม่กรณีโจทก์ฟ้องคดีอาญาเองไม่สุจริตเป็นการฟ้องบิดเบือนข้อเท็จจริงฟ้องเพื่อกลั่นแกล้งหรือฟ้องแบล็กเมล์เรียกผลประโยชน์ที่ควรได้รับตรงนี้กฎหมายบังคับให้ศาลต้องยกฟ้องเท่านั้น ก็ถือเป็นกฎหมายอีกตัวหนึ่งนะครับที่นักกฎหมายเรายังไม่ทราบกันเป็นกฎหมายที่มีการกำหนดออกมาเพื่อป้องกันที่โจทก์มีการฟ้องคดีอาญาด้วยตัวเองไต่สวนมูลฟ้องเอง แต่บังเอิญว่าข้อเท็จจริงในคำฟ้องหรือพยานหลักฐานกลับปรากฏว่าโจทก์มีการแอบแฝงบิดเบือนกลั่นแกล้งใช้เทคนิคในการที่จะเรียกร้องเอาผลประโยชน์ที่เกินสมควรจะได้รับนะฮะตรงนี้กฎหมายก็มีการกำหนดให้ศาลต้องยกฟ้องเท่านั้นแล้วถามว่าคดีประเภทนี้มีแบบไหนยังไงบ้างนะฮะเรามีวิธีการต่อสู้คดียังไงที่จะสามารถสู้ให้ศาลยกฟ้องได้ ในเรื่องนี้นะฮะถ้าเราจะมามองดูว่าในส่วนของกฎหมายตัวนี้ก็ถือว่าเป็นกฎหมายใหม่พอสมควรนะฮะสำหรับนักกฎหมายที่หลายท่านยังไม่รู้โดยมีการกำหนดไว้ในมาตรา หนึ่งหกหนึ่งทับหนึ่ง ซึ่งมีการแก้ไขเพิ่มเติมมาตรา ห้า แห่งพรบแก้ไขเพิ่มเติมประมวลกฎหมายวิธีพิจารณาความฉบับที่ สามสิบสี่ มีการประกาศใช้เมื่อวันที่ ยี่สิบ มีนาคม สองห้าหกสอง ที่ผ่านมานะฮะซึ่งก็ถือว่าหลายคนยังไม่คุ้นเคยมีกฎหมายตัวนี้ด้วยเหรอนะฮะ ในกฎหมายตัวนี้เขามีการกำหนดไว้ค่อนข้างชัดเจนนะครับในมาตรา หนึ่งหกหนึ่งทับหนึ่ง ในคดีที่ราษฎรเป็นโจทก์หากความปรากฏต่อศาลเองหรือมีพยานหลักฐานที่ศาลเรียกมาว่าโจทก์ฟ้องคดีโดยไม่สุจริตหรือโดยบิดเบือนข้อเท็จจริงเพื่อกลั่นแกล้งหรือเอาเปรียบจำเลยหรือมุ่งหวังผลประโยชน์อย่างอื่นยิ่งกว่าประโยชน์ที่พึงได้โดยชอบให้ศาลยกฟ้องและห้ามไม่ให้โจทก์ยื่นฟ้องในเรื่องเดียวนั้นกันอีก วรรคสองการฟ้องคดีโดยไม่สุจริตตามวรรคหนึ่งให้หมายรวมถึงการที่โจทก์จงใจฝ่าฝืนคำสั่งหรือคำพิพากษาของศาลในคดีอาญาอื่นซึ่งถึงที่สุดแล้วโดยปราศจากเหตุผลอันสมควรด้วย ซึ่งในตรงนี้นะฮะก็ถือว่าในกรณีที่จะอยู่ในบังคับของมาตรานี้นั่นคือต้องกรณีว่าราษฎรเป็นโจทก์ฟ้องกันเองจ้างทนายฟ้องเองไต่สวนมูลฟ้องเองนะฮะเพื่อที่จะออกประทับมีมูลออกหมายจับเข้าสู่กระบวนการพิจารณาลงโทษซึ่งกระทำโดยทนายของอีกฝ่ายหนึ่ง ในตรงนี้นะฮะกฎหมายกำหนดว่าในข้อเท็จจริงดังกล่าวอาจจะปรากฏในคำฟ้องที่จะมีเหตุในการที่ศาลจะสั่งยกฟ้องว่าโจทก์ใช้สิทธิ์ไม่สุจริตซึ่งอาจจะปรากฏในคำฟ้องหรือในพยานหลักฐานที่ศาลเรียกมาหรือปรากฏข้อเท็จจริงในคำเบิกความต่อสู้ในศาลนะฮะมีการเบิกความออกมาถ้าปรากฏว่าเป็นการยื่นฟ้องโดยโจทก์ไม่สุจริต เป็นการฟ้องโดยบิดเบือนข้อเท็จจริงเพื่อกลั่นแกล้งหรือเอาเปรียบจำเลยหรือเป็นการฟ้องคดีเพื่อมุ่งหวังผลประโยชน์อย่างอื่นยิ่งกว่าประโยชน์ที่พึงได้โดยชอบ ถ้าเข้าหลักเกณฑ์ตรงนี้ศาลต้องยกฟ้องเลยนะครับบังคับว่าให้ศาลยกฟ้องและห้ามโจทยื่นฟ้องคดีนั้นอีก อ่ามันเป็นยังไงครับคดีนี้ก็หลายคนยังสงสัยนะฮะข้อเท็จจริงก็ยกตัวอย่างง่ายๆว่ากรณีว่าใช้สิทธิ์ไม่สุจริต นั่นคือกรณีว่าเป็นคดีแพ่งแต่คุณมาบิดฟ้องคดีอาญาเช่นมีการแย่งที่ดินกันครอบครองนะฮะแทนที่จะฟ้องขับไล่แสดงกรรมสิทธิ์ครอบครองปรปักษ์แต่คุณฟาดคดีอาญาอะไรบุกรุกทำให้เสียทรัพย์เจตนาที่จะน็อกคู่ต่อสู้โดยใช้คดีอาญาบีบคอเลยตรงนี้ก็ถือว่าเป็นการใช้สิทธิ์ไม่สุจริตประเภทหนึ่ง ส่วนการฟ้องบิดเบือนข้อเท็จจริงล่ะฮะใน ข้อที่สองเนี่ยเขาเป็นยังไงบ้าง การฟ้องบิดเบือนข้อเท็จจริงก็ประเภทว่าข้อเท็จจริงมันมีอยู่จริงแต่คุณมีการบิดให้มันหนักขึ้นบิดให้ศาลลงโทษที่สาหัสสากรรจ์เกินกว่าพฤติกรรมที่เขาก่อขึ้น เช่นว่ากรณีว่าจำเลยมีการพกอาวุธพกปืนแต่ฟ้องมาพยายามฆ่านะฮะซัดมาหนักเกินควรหรือกรณีว่าตัวฝ่าย โจทก์เป็นฝ่ายก่อเหตุทะเลาะวิวาทสมัครใจแต่ฟ้องเข้ามาว่าโดนจำเลยทำร้ายกลั่นแกล้งนะฮะคือถูกเอาเปรียบมาก่อนเลยโดยตนเองไม่เกี่ยวข้องหรือเป็นประเภทกรณีคดีแพ่งก็พวกว่าเป็นการลงทุนซื้อขายร่วมกันนะฮะทำธุรกิจร่วมกันแต่ไปฟาดเขาฉ้อโกงหลอกลวงเหล่านี้แทนที่มันจะเป็นคดีแพ่งแต่คุณฟาดเป็นคดีอาญาเพื่อบีบบังคับเขาเหล่านี้นะฮะก็จะถือว่าเป็นข้อที่ปรากฏขึ้นมาข้อเท็จจริงที่เมื่อศาลเห็นแล้วอาจจะยกฟ้องได้หรือกรณีฟ้องเพื่อเรียกร้องผลประโยชน์นะที่ควรจะได้ ก็เป็นประเภทว่ามีการฟ้องแล้วบอกให้จ้างฉันฉันถอนฟ้อง ถ้าฟ้องไปแล้วหรือกรณีว่าเป็นการ ฟ้องมาเพื่อต่อรองว่าให้ให้แก เลิกเล่นการเมืองแกถอนสมัครรับเลือกตั้งหรือให้แกลาออกจากนายกอบต.อะไรพวกเนี้ยถือเป็นการฟ้องเพื่อมุ่งหวังประโยชน์เป็นการฟ้องใช้กฎหมายเป็นเครื่องมือเพื่อแก้เกี้ยวหรือเพื่อบังคับหรือกรณีฟ้องอ่าเกี่ยวกับเรื่องการฉ้อโกงหลอกลวงแต่คุณต้องการบอกให้โอนที่ใช้หนี้ให้ฉันโอนที่ให้ฉันหรือเอาทรัพย์สินทั้งหมดที่แกเคยยืมไปนะฮะให้เป็นโมฆะทั้งหมดเหล่านี้เป็นการฟ้องเพื่อบีบบังคับหรือมุ่งหวังผลประโยชน์อย่างอื่นยิ่งกว่าผลประโยชน์ที่พึงได้โดยชอบ กฎหมายใช้คำว่าพึงได้โดยชอบอ้าวละสิทีนี้แล้วการต่อสู้ในศาลพี่อานนท์ทำยังไงถึงจะชนะคดี ตรงนี้นะฮะมันปรากฏข้อเท็จจริงขึ้นมาศาลจึงจะรู้ดังนั้นมันต้องมีข้อเท็จจริง ข้อเท็จจริงส่วนแรกอาจจะปรากฏในคำฟ้อง ถ้ากรณีว่าคุณมีการฟ้องไปอ่าอย่างเช่นว่าเป็นเหตุว่าหมิ่นประมาทโดยที่โจทก์จำเลยอาศัยอยู่กรุงเทพแต่คุณฟาดไปฟ้องที่ภูเก็ต ถือว่าคำฟ้องคุณมันชัดเจนละคุณฟ้องเพื่อเจตนากลั่นแกล้งให้เขาไปสู้คดีที่จังหวัดภูเก็ตทั้งที่พวกคุณเนี่ยอยู่ที่กรุงเทพ ซึ่งตรงนี้นะฮะศาลก็เคยมีแนวคำวินิจฉัยไว้เหมือนกันนะว่าเป็นการใช้สิทธิ์ไม่สุจริต หรืออีกประเภทหนึ่งเป็นการสัญญาเข้าหุ้นซื้อขาย แต่คุณบิดคดีแพ่งนะฮะฟ้องเป็นส่วนของคดีอาญาเข้ามาว่าฉ้อโกงซึ่งมันปรากฏในคำฟ้องไง ศาลมองดูแล้วบอกเฮ้ยมันเป็นแค่คดีแพ่งคุณซัดอาญามาได้ยังไงเหล่านี้นะฮะศาลสามารถที่จะยกฟ้องได้เหมือนกัน ส่วนอีกกรณีหนึ่งว่าเป็นกรณีซึ่งต้องใช้ใช้ความสามารถของทนายความเราในการซักค้าน เค้นข้อเท็จจริงนะโดยมีการอาจจะชั้นไต่สวนมูลฟ้องว่ามีการสืบพยานของโจทก์แล้วคุณก็อาจจะมีการต่อสู้ว่าเนี่ยมันเป็นการเข้าหุ้นร่วมหุ้นแล้วคุณมาฟ้องเขาฉ้อโกงหรือกรณีว่ามันมีการต่อสู้คดีเรื่องฟ้องขับไล่กันนะฟ้องแย่งการครอบครองปรปักษ์แต่คุณฟาดมาคดีบุกรุก อาจจะปรากฏในคำฟ้องหรือคำฟ้องไม่ชัดอาจจะปรากฏในพยานหลักฐานและคำซักค้านซึ่งโจทก์มีการตอบคำถามค้านคุณเองถ้าความปรากฏต่อศาลบอกเฮ้ยฟ้องมาเพื่อมุ่งหวังผลประโยชน์อย่างอื่นที่ควรได้ฟ้องมาเพื่อ ต่อรองฟ้องมาเพื่อบังคับให้เขากระทำการงดเว้นกระทำการฟ้องมาเพื่อเรียกร้องทรัพย์สินเหล่านี้ถ้าปรากฏจากคำพูดนะฮะคำซักค้านตรงนี้ถือว่าเป็นการใช้สิทธิ์ไม่สุจริตเลยศาลสามารถยกฟ้องได้เหมือนกัน ตรงนี้ต้องใช้ความสามารถของทนายในการเค้นในการอ้างพยานในการที่คุณจะเค้นเอาข้อเท็จจริงให้ฝ่ายที่ยื่นฟ้องเนี่ยพูดออกมาว่าที่คุณฟ้องมาคุณต้องการเพื่อที่จะให้อีกฝ่ายหนึ่งเขาปฏิบัติงดเว้นกระทำการหรือมอบทรัพย์ให้คุณเหล่านี้ถ้าปรากฏมาแจ็คพอตเลยศาลยกฟ้องได้เลย ซึ่งในตรงนี้นะครับศาลก็กฎหมายยังมีการกำหนดไว้อีกว่าถ้ากรณีว่าศาลมีการยกฟ้องแล้วห้ามมิให้โจทยื่นฟ้องคดีเดียวนั้นกันคดีเดียวกันนั้นอีก นะตรงนี้ก็ต้องถือว่าถ้าศาลยกฟ้องในเหตุนี้ถือว่าคุณไม่สามารถนำเรื่องเดิมมาฟ้องได้อีกไม่ว่าจะเป็นข้อเท็จจริงเรื่องขับไล่บุกรุกหรือกรณีว่าทำร้ายร่างกายแต่คุณอาจจะฟ้องพยายามฆ่าเข้ามาในเหตุเดียวกันศาลห้ามฟ้องในเรื่องนี้ทั้งสิ้นเลยเกมแจ็คพอตคือยุติทันทีนะตรงนี้ก็ต้องถือว่าเป็นข้อกฎหมายที่นักกฎหมายหลายคนยังไม่รู้ ถ้ากรณีเจอหลักกฎหมายตรงนี้อยากให้ทุกคนใช้ ตั้งข้อต่อสู้ในเรื่องนี้ไว้ด้วยนะฮะถ้าเกิดว่าตรวจเจอในชั้นไต่สวนมูลฟ้องศาลอาจยกฟ้องไม่มีมูลไปเลยแต่ถ้ากรณีว่าศาลยังมีการรับคดีไว้พิจารณาก็อาจจะซักค้านตั้งประเด็นไว้เผื่อได้มีการอุทธรณ์ฎีกาต่อสู้ให้ลูกความต่อไปยังไงซ้ำมาตรานี้ให้พยายามต่อสู้กันไปด้วยจะได้มีบรรทัดฐานเยอะๆนะครับ